สวัสดีครับ อยู่กับช่อง uj gameing นะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ เป็น Nahida ธาตุไม้นะครับ 5 ดาวเนาะ ก็เดี๋ยวเรามากดเทพไม้กันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ สุ่มไปแล้ว 1 2 3 4 5 10 15 20 25 30 โอเค เราสุ่มไป 30 โลแล้วครับ ไป 40โนเอล โอ้โห เกินแล้วอ่ะ กลุ่มดาวอ่ะ 50โอเค ได้ฟาโวมาก็ยังดีหน่อย 60ก็ยังไม่มา โอเค ได้นี้มาก็ยังดี 70ต้องมาแล้ว โอ้โห 70ก็ยังไม่มา 71ไม่มา 72 73 74 75ต้องมาแล้ว ไม่มาเว้ย เฮ้ย เกินไปเปล่า75แล้วนะ76โอ้โห77โอ้โห78 79โอ้โห80เฮ้ยโอ้โห81มาเถอะ81โล คราวที่แล้วกดคาสึฮะก็ได้ไม่หลุด คราวนี้ Nahida มาก็ไม่หลุด81โล จุกๆไป มาดูซิแล้วเราได้ตัวอะไรมาบ้าง ก็เบนเน็ตน่าจะ46แล้วปะ
いってててて。
โอ้46แล้วไม่เอาดีกว่า เลเซอร์ แล้วก็ Nahida ธาตุไม้ โอเค ก็ทั้งหมด81โลนะครับ ไม่หลุดเลทถือว่าโชคดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ